ในทุกวันนี้ถ้าจะพูดถึงดาวเคราะห์อะไรที่ popular แล้วก็มีโอกาสสำหรับการที่มนุษย์เนี่ยจะขึ้นไปใช้ชีวิตอยู่ข้างบนได้มากที่สุด หรือ อาจจะมีสิ่งมีชีวิตต่างดาวอยู่ได้นะครับ หลายๆคนก็คงจะตอบว่ามันเป็นดาวอังคารกันใช่ไหมฮะ แต่ เพื่อนๆเชื่อกันหรือเปล่าครับว่าไอ้ดาวเคราะห์อีกดวงที่มันใกล้ๆบ้านเราอย่างดาวศุกร์เนี่ยมันก็เคยมีคนไปค้นพบอะไรที่น่าตื่นเต้น อย่างเช่น เรื่องราวของน้ำหรือว่าปัจจัยในการกำเนิดสิ่งมีชีวิตบนดวงดาวมาแล้วนะครับ แต่ทว่าในบรรดาข่าวที่น่าตื่นเต้นอันเนี้ยมันก็มีอีกข่าวน่าสลดด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือจากการที่เขาได้ไปสำรวจบนดาวศุกร์มาเนี่ย นักวิทยาศาสตร์เขาก็สามารถเห็นจุดจบของโลกเราได้ด้วยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง คือสงสัยกันแล้วใช่ไหมว่ามันเกี่ยวกันยังไง ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆสงสัยนะครับ เพื่อนๆก็มาถูกที่แล้วล่ะ เพราะว่ารายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ เราจะพาเพื่อนๆไปท่องกันกับหนึ่งในดาวที่หฤโหดที่สุดในระบบสุริยะของเรานะครับ นั่นก็คือดาวศุกร์นั่นเอง โดยหนึ่งในสิ่งที่หลายๆ คนอาจจะไม่รู้ในวันนี้ก็ได้นะครับ ก็คือ ไอ้ดาวพระศุกร์หรือดาวที่มีชื่อเล่นว่าดาวประกายพฤกษ์เนี่ย มันเคยเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ที่ popular พอๆกับดาวอังคารในยุคสมัยก่อนเลยนะ หรือเอาจริงๆเนี่ยมันอาจจะ popular ไปมากกว่าดาวอังคารด้วยซ้ำนะครับผม ด้วยเหตุที่ว่ามนุษย์เราสมัยก่อนนะครับ ก็มีทฤษฎีว่าบนดาวศุกร์นั้นน่ะมันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ หรือว่าอาจจะมีสภาพภูมิอากาศที่คล้ายๆกับโลกเราก็ได้ ซึ่งก็ต่างกับดวงดาวอังคารที่มันเป็นแบบ ดาวแห้งๆกากๆแล้วก็ไม่มีความน่าสนใจอะไรเลยนะครับผม คืออันนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะว่าสมัยก่อนที่แอดพูดถึงเนี่ยมันเป็นสมัยที่มนุษย์เรานะครับ ยังไม่มียานอวกาศอะไรจะขึ้นไปสำรวจบนดาวเคราะห์เหล่านั้นได้เลย จะมีเพียงก็แค่การที่เราเนี่ยเอากล้องส่องไปดูบนพื้นผิวดาวดวงนั้นๆนะครับ แล้วก็มาคาดการณ์กันเองโดยเปรียบเทียบกับสิ่งที่มันได้เคยเกิดขึ้นบนผืนโลกเนี่ยแหละ ซึ่งพอมนุษย์ในยุคนั้นเนี่ยเขาได้ส่องกล้องขึ้นไปเห็นบนดาวอังคารใช่ไหมเขาก็จะเห็นแต่พื้นที่ที่มันโล่งๆเป็นเศษหินเศษดินอะไรเนี่ย มนุษย์ก็เลยนะตีความว่าดาวอังคารมันมีแค่นั้นแหละ มันมีแค่หินธรรมดาไม่มีเศษพืชเศษไม้อะไรขึ้นมา แต่ทว่าแตกต่างกันกับดาวพระศุกร์ครับ ที่พอส่องกล้องขึ้นไปดูแล้วเนี่ย แทนที่มันจะเห็นเป็นพื้นดินกากๆอะไรนะครับ พวกเขาเนี่ยกลับไม่เห็นพื้นอะไรเลยครับ กลับเห็นเป็นแบบเมฆหมอกอะไรที่มันปกคลุมอยู่บนดาวศุกร์เพียบเลยนะ คือไอ้ทุกๆ ครั้งที่เราได้เห็นดาวศุกร์จากโลกไปนะครับ เราจะไม่ได้เห็นผิวดาวนะ แต่สิ่งที่เราเห็นคือเมฆมันทั้งนั้นเลยครับ คือมันมีอยู่ตลอดแบบนั้นเลย ซึ่งแบบ ปัจจัยที่ก่อให้เกิดเมฆหมอกขึ้นมาได้เนี่ยมันต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าอะไรล่ะครับ มันก็ต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าน้ำใช่ไหมเอ่ยที่น้ำเนี่ยมันก็ได้ระเหยขึ้นมากลายเป็นก้อนเมฆอยู่บนท้องฟ้านะครับ นั่นแหละนักวิทยาศาสตร์ก็เลยตีความว่า ถ้าหากบนดาวศุกร์มันมีเมฆมาปกคลุมซะเยอะแบบนั้นเนี่ยภายใต้ข้างล่างเมฆหมอกนั้นน่ะก็คงจะเป็นน้ำทะเลหรือว่าป่าเขียวชอุ่มอะไรที่ไม่ต่างกับป่าละเมาะอะไรในแถบสยามประเทศนะครับผม และนอกจากนั้นเองอุณหภูมิบนดาวศุกร์เนี่ยมันก็น่าจะมีความอบอุ่นไม่ต่างกับโลกเราด้วยนะเนื่องจากว่ามันก็เป็นดาวที่ไม่ได้อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ไปไกลอะไรมากใช่ไหมแต่มันจะอยู่ห่างในระนาบที่ใกล้ๆกันกับโลกเลยนะครับผมดังนั้นเองถ้าหากสมมติฐานข้อนี้เป็นจริงเนี่ยมันก็หมายความว่าสักวันหนึ่งถ้าหากมนุษย์เราคิดจะย้ายดาวขึ้นไปเนี่ยเราก็จะสามารถย้ายไปอยู่บนดาวพระศุกร์ได้นั่นเองนะครับหรือถ้าจะพูดได้น่าตื่นเต้นไปมากกว่านั้นก็คือเอาจริงๆแล้วภายใต้ผืนเมฆต่างๆของดาวพระศุกร์เนี่ยมันก็อาจจะมีสิ่งมีชีวิตอะไรอยู่ในนั้นด้วยก็ได้นะครับเนื่องด้วยว่าภูมิอากาศเนี่ยมันก็เป็นใจซะมากขนาดนั้นใช่ไหม ซึ่งนั่นแหละมันก็เลยทำให้ตั้งแต่ในช่วงต้นยุค 60 จนถึง 70 เป็นต้นมาหรือว่าสมัยที่มนุษย์โลกเรากำลังบ้าเหินในการสำรวจอวกาศโดยมี2ชาติอย่างสหรัฐกับโซเวียตเนี่ยพยายามจะแข่งขันกันนะครับไอ้2ชาตินี้แหละก็พยายามจะส่งยานขึ้นไปสำรวจบนดาวศุกร์มากกว่าดาวอังคารซะอีกจนทำให้ดาวอังคารในตอนนั้นเนี่ยเป็นเหมือนกับพวกพระรองอะไรในละครไทยเลยนะที่ถึงแม้ว่าจะดูเป็นฝาแฝดที่คล้ายๆกับโลกแล้วก็อาจจะมีคุณสมบัติคล้ายๆกับโลกได้นะครับแต่ว่าขาดเสน่ห์อะไรไปเนื่องจากว่ากล้องส่องดูดาวเนี่ยมันก็ได้เห็นทุกอย่างบนดาวอังคารหมดแล้วแต่กลับกันกับดาวศุกร์นะครับมันช่างดูเป็นดาวที่ลึกลับแล้วก็มีอะไรที่น่าค้นหาอย่างมากเลย นั่นแหละฮะไอ้สองประเทศก็คือโซเวียตกับอเมริกาเนี่ยก็เลยหันมาทุ่มทุนขยันผลิตยานจะส่งขึ้นไปบนดาวพระศุกร์เหลือเกินซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ทำได้จริงนะครับโดยมีสหภาพโซเวียตเนี่ยสามารถทำได้เป็นชาติแรกเลย แต่ทว่าความฝันนั้นมันก็ต้องสลายเมื่อยานของเขาเนี่ยได้เข้าไปใกล้ๆกับดาวพระศุกร์นะครับเริ่มตั้งแต่อย่างแรกเลยก็คือไอการจะส่งยานเข้าไปยังดาวพระศุกร์เนี่ยพวกเขาจะต้องเจอกับอุปสรรคอะไรที่หินหรือโหดมากไปกว่าการสำรวจดาวอังคารอีกนะคือมันจะมีเรื่องที่แบบอยู่ๆพอส่งยานเข้าไปในดาวศุกร์แล้วใช่ไหมอยู่ๆอุปกรณ์ของตัวยานบางอันเนี่ยมันก็เกิดดับวุบละลายวาบระบบขัดข้องทำอะไรไม่ได้หรือเรื่องที่โหดที่สุดเนี่ยก็คืออยู่ๆนะครับไอตัวยานเนี่ยมันก็ได้ถูกอากาศของดาวพระศุกร์นะครับบี้ให้แบนลงราวกับกระป๋องน้ำอัดลมที่โดนเหยียบอะไรแบบนั้นเลยคือเอาจริงๆอันนี้เราก็เคารพความอดทนของพวกนักวิทยาศาสตร์อะไรสมัยนั้นมากนะที่ถึงแม้ว่าพวกเขาเจออุปสรรคอะไรหลายครั้งหลายอย่างแบบนี้แต่ถ้าว่าพวกเขานะครับก็ไม่ล้มเลิกความพยายามครับคือส่งยานในรุ่นที่7รุ่นที่8อะไรเข้าไปใหม่เรื่อยๆเลย จนกระทั่งนั่นแหละครับจากข้อมูลเล็กๆที่ตัวยานแต่ละลำเนี่ยได้ไปเก็บมาก่อนที่จะแตกสลายไปนะครับมันก็สามารถทำให้เราได้ประติดประต่อเรื่องแล้วก็ มีข้อมูลเกี่ยวกับดาวศุกร์มาได้เป็นประเด็นดังนี้ครับก็คือ 1. ดาวศุกร์เนี่ยเอาจริงๆแล้วมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกับโลกเรามากเลยนะครับผมก็คือนอกจากลักษณะความกว้างความใหญ่ของดาวพระศุกร์ที่มันจะมีขนาดใหญ่ใกล้เคียงกับดาวโลกแล้วเนี่ย องค์ประกอบทางด้านเคมีอะไรที่อยู่บนดาวพระศุกร์นะครับเขาก็ว่ากันว่ามันก็คล้ายๆกับโลกด้วยครับเนื่องจากว่าไอตอนที่ดาวพระศุกร์มันได้กำเนิดขึ้นมานะครับมันก็กำเนิดขึ้นมาจากไอกลุ่มก้อนก๊าซเดียวกันกับที่มันได้กลายเป็นโลกเนี่ยแหละก็คือส่วนหนึ่งก็กระจัดกระจายกลายไปรวมตัวเป็นดาวศุกร์ใช่ไหมส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็กระจัดกระจายมารวมตัวกันกลายเป็นดาวโลกนะครับก็เหมือนกับฝาแฝดที่มันเกิดมาจากไข่ของแม่คนเดียวกันนะครับแต่ว่าไอ้ไข่เนี่ยมันก็กลับแยกตัวปุ๊ดๆออกมาเกิดเป็นฝาแฝด2คนนะครับไม่รู้แอดพอจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้เห็นภาพหรือเปล่านอกจากนั้นเองไอ้แรงโน้มถ่วงของดาวพระศุกร์เนี่ยเขาก็ว่ากันว่ามันจะมีลักษณะที่คล้ายๆกับโลกเราอยู่ด้วยนะครับก็คือถ้าหากมนุษย์ของเราได้ขึ้นไปอยู่บนดาวพระศุกร์เนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่า ตัวของเราเนี่ยจะโดนแรงโน้มถ่วงของดาวพระศุกร์กดลงจนตัวเราเตี้ยม่อต้อหรือว่ามันจะเบาขนาดที่พอเรากระโดดขึ้นไปทีเนี่ยตัวเราก็จะปลิวออกนอกดวงดาวไปเลยนะครับคือมันจะเหมือนกับโลกเด๊ะเลยและที่สำคัญที่สุดก็คือ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็ได้ไปค้นพบหลักฐานของการเคยมีน้ำอยู่บนดาวพระศุกร์จริงๆนะครับหรือ AKA ต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตเนี่ยแหละ หากแต่ว่า อยู่ๆเนี่ยน้ำเหล่านั้นนะครับมันก็ได้หายไปจากดาวพระศุกร์จนทำให้ดาวพระศุกร์เนี่ยกลายเป็นดาวที่แห้งแล้งคือมีพื้นเป็นหินแบบร้อนๆอะไรกันหมดเลยนะครับ ซึ่งเขาก็ว่ากันว่าสิ่งเหล่านี้แหละมันอาจจะเป็นการทำนายชะตากรรมอนาคตของโลกเราก็ได้นะครับที่อีกหน่อยเนี่ยโลกของเราก็จะกลายเป็นแบบดาวพระศุกร์นั่นเองซึ่งแบบทำไมมันจะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเราค่อยๆมาฟังกันนะครับ แต่นอกจากเรื่องราวของการมีน้ำน้อยที่มันทำให้นักวิทยาศาสตร์เขาได้กังวลแล้วนะครับมันก็ยังมีเรื่องของความร้อนแล้วก็แรงดันอีกเนี่ยแหละครับที่เขาบอกว่าบนดาวพระศุกร์เนี่ยมันจะมีความร้อนและแรงดันที่น่ากลัวมากเลยคือถึงแม้ว่าดาวพระศุกร์เนี่ยจะอยู่ห่างมากกว่าดวงอาทิตย์มากกว่าดาวพุธนะครับแต่เชื่อกันหรือเปล่าว่าความร้อนที่มันมีอยู่บนดาวศุกร์เนี่ยมันกลับเยอะมากกว่าดาวพุธอีกนะคือ 470 องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียวนั่นแหละฮะมนุษย์เราเนี่ยจะขึ้นไปอยู่ได้ไหมล่ะคือแค่สยามแลนด์ที่มีระดับ 37 องศาเซลเซียสนี่เราก็ยังจะร้อนแทบตายร้อนจนไข่ละลายติดกับเบาะรถกันเลยนะครับผมหากแต่ว่าผมขึ้นไปอยู่บนดาวศุกร์นี่ตัวเรานะครับมันคงจะละลายก่อนที่เหงื่อจะออกมาอีกละมั้งครับ แต่ถึงแม้ว่าเราจะสามารถทนต่อความร้อนที่มีบนดาวพระศุกร์ได้นะเรื่องที่น่ากลัวเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของความดันเนี่ยแหละก็คือ เพื่อนๆยังจำได้ไหมครับไอตอนแรกๆที่แอดได้เล่าว่าพอเขาได้ส่งยานเข้าไปในดาวพระศุกร์เนี่ยอยู่ๆมันก็มียานบางลำอะครับ ได้ถูกบีบบุบให้ยู่ยี่เหมือนกับกระป๋องน้ำอัดลมที่โดนเหยียบกันเลยซึ่งสาเหตุอันนั้นเนี่ยมันก็มาจากแรงดันบนตัวดาวพระศุกร์เนี่ยแหละที่เขาว่ากันว่ามันได้มีมากเทียบเท่ากับใต้สมุทรของโลกเราประมาณ1กิโลเมตรเลยนะก็คือเพื่อนๆยังจำไอเหตุการณ์สะเทือนโลกของเรือดำน้ำที่มีชื่อว่าไททันได้ไหมหรือว่าไอเรือที่มันลงไปสำรวจเรือไททานิกอยู่ใต้น้ำอ่ะเสร็จแล้วโครงสร้างเรือมันก็ถูกประกอบแบบไม่ได้คุณภาพไงจนสุดท้ายนะครับมันก็โดนแรงดันน้ำข้างใต้นั่นแหละบดขยี้คนในเรือแบบตายอย่างไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับนั่นแหละเขาก็ว่ากันว่าบนดาวศุกร์นะครับเราไม่ต้องพยายามมากถึงขนาดลงไปลึกใต้ทะเลแบบนั้นแต่แค่เราได้ไปยืนอยู่บนผิวดาวเนี่ยเราก็จะสามารถโดนบดขยี้ได้แบบเรือดำน้ำนั้นแล้วล่ะส่วนนอกจากนั้นเองก็ว่ากันว่าความแตกต่างของดาวศุกร์ที่ไม่เหมือนกับดาวโลกอีกอย่างนะครับก็คือดาวศุกร์เนี่ยมันจะมีอัตราในการหมุนรอบตัวเองหรือว่ามีระยะเวลา1วันของมันครับที่ช้ามากเลยคือช้ามากขนาดที่ว่า1วันของดาวศุกร์นะมันจะต้องใช้เวลาในการหมุนถึง 5,923.8 ชั่วโมงหรือว่า 224.7 วันของโลกนะครับ ก็คืออันนี้คงจะดีละมั้งสำหรับคนที่ไม่ชื่นชอบในการนอนนะครับจะได้มีระยะเวลาในการใช้ชีวิตตอนกลางวันให้แบบได้เต็มที่เลยแต่แบบแอดนี่คือขอไม่เอาด้วยนะครับผมถ้าว่ากลับกันกับความหมุนช้าในตัวของดาวพระศุกร์นะครับไอ้ลมที่มันได้อยู่ข้างบนดาวพระศุกร์เนี่ยมันก็กลับหมุนเร็วคือเร็วมากด้วยจนเกิดเป็นพายุทอร์นาโดแบบไม่ซ้ำวันเลยนะคือไอ้ที่เราเห็นทอร์นาโดเฮอริเคนอะไรถล่มกันจนเป็นข่าวในหลากหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเอยหรือประเทศในแถบทะเลทรายอะไรเอยเนี่ยนะเขาก็ว่ากันว่ามันเป็นเรื่องที่ธรรมดามากเลยของดาวศุกร์นะคือมันจะเป็นอะไรที่แบบเกิดขึ้นทุกวันทีๆเลยมีเฮอริเคนไหลมาตลอดเนื่องจากว่าไอ้แรงลมบนดาวพระศุกร์นะครับมันจะมีความแรงที่ถ้าหากเอาลมมาหมุนบนโลกรอบหนึ่งเนี่ยลมนะครับจะสามารถวิ่งรอบโลกได้ภายในครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง ซึ่งมันก็จะต่างกันอย่างมากกับระยะเวลาในการหมุนของตัวดาวเคราะห์เลยใช่ไหมครับผม และด้วยความที่ดาวพระศุกร์มันเป็นแหล่งรวมของหลากหลายมหันตภัยแบบนี้แหละครับมันก็ทำให้ครั้งหลังๆในการที่นักวิทยาศาสตร์เขาจะส่งยานขึ้นไปสำรวจบนดาวศุกร์นะเขาก็จะไม่ส่งลงไปจอดบนพื้นดาวแล้วครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยจะใช้เทคโนโลยีใหม่ในการสำรวจดาวเช่นส่งดาวเทียมไปโคจรรอบๆแล้วก็ไปยิงแสงไม่ว่าจะเป็นแบบ อินฟราเรดเอยหรือว่า UV เอยเนี่ยลงไปสแกนบนทั้งพื้นผิวหรือว่าพื้นชั้นบรรยากาศเอยแล้วก็ประมวลภาพนะครับจากสิ่งที่ได้ไปสแกนมาเหล่านั้นหรือว่าจะมีการส่งเครื่องเสียงไปเก็บเสียงจากข้างในนั้นแล้วก็มาแปลงข้อมูลจากสิ่งที่ได้เก็บมาแทนนะครับผมซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้แหละมันก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์นะครับเขาได้เห็นถึงเบาะแสของการที่อาจจะมีสิ่งมีชีวิตเนี่ยอยู่บนดาวพระศุกร์ก็ได้นะครับก็คือพอพวกเขาเนี่ยได้นำเอาเครื่องเสียงต่างๆที่ได้ไปอัดเสียงยังดาวพระศุกร์มาเปิดฟังนะครับพวกเขาก็จะได้ยินกับเสียงอะไรแปลกๆบางอย่างที่มันเป็นแบบ โอโอเอเอคล้ายๆกับสัตว์ใหญ่ๆกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำนะครับซึ่งอันนี้แอดไม่รู้ว่าแอดจะอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจยังไงดีนะเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าเราเอาเสียงนี้มาให้เพื่อนๆได้ฟังกันเลยก็แล้วกันอ่ะ นี่แหละครับคือเพื่อนๆได้ยินอะไรในเสียงนี้บ้างหรือเปล่า ก็คือตอนแรกที่นักวิทยาศาสตร์เขาได้ยินเสียงนี้มานะเขาก็ไม่เข้าใจหรอกนะครับว่ามันคือเสียงอะไรจนกระทั่งพวกเขาเนี่ยได้นำเอาเสียงนี้มาประกอบกับภาพสแกนต่างๆที่เขาได้ส่องรังสี UV ลงไปยังเมฆหมอกของดาวศุกร์เนี่ยแหละมันก็เลยทำให้พวกเขาถึงกับบางอ้อเลยว่า ไอเสียงเหล่านี้ที่มันเหมือนกับมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำเนี่ย จริงๆแล้วนะครับมันคือเสียงของฟ้าผ่าจำนวนหนึ่งที่มันมักจะเกิดอยู่บนดาวพระศุกร์อยู่เนืองๆนะครับผมซึ่งแบบไอ้เรื่องนี้เองเนี่ยมันก็ทำให้คนสงสัยมากว่าอ้าวแล้วดาวพระศุกร์เนี่ยมันจะมีสายฟ้าหรือฟ้าผ่าได้ยังไงล่ะเพราะว่าไอ้การที่มันจะเกิดฟ้าผ่าขึ้นมาบนโลกเราได้เนี่ยมันก็ต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่า น้ำอยู่เป็นจำนวนมากใช่ไหมครับเพื่อที่จะสร้างความชื้นเนี่ยขึ้นมาในอากาศและพอความชื้นที่อุ่นๆไปแตะโดนเข้ากับอากาศที่เย็นๆนะมันก็จะกลั่นตัวเป็นฝนลงมาแล้วก็จะมีประจุเคมีไฟฟ้าอะไรต่างๆที่ได้เกิดขึ้นจนก่อให้เกิดเป็นฟ้าผ่าฟ้าแลบนั่นแหละครับผมแต่อย่างที่เราได้บอกไปในตอนแรกนะว่าน้ำบนดาวพระศุกร์เนี่ยมันแทบจะแห้งเหือดกันไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอแล้วแบบนี้ มันจะมีปัจจัยอะไรในการที่ทำให้ดาวพระศุกร์เนี่ยมาเกิดฟ้าผ่าเปรี้ยงๆอยู่เนืองๆล่ะ ที่คำตอบนั้นนะครับมันก็อาจจะซ่อนอยู่ยังอีกสิ่งหนึ่งที่ได้มีเยอะมากบนดาวพระศุกร์ยังไงล่ะ นั่นก็คือ ภูเขาไฟนั่นเองนะครับผมก็คืออันนี้เนี่ยแอดไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเคยเห็นภาพของภูเขาไฟบนโลกที่แบบพอมันมีไฟครุกรุ่นอะไรขึ้นมามีควันเยอะๆเนี่ยมันก็จะเกิดสายฟ้าแลบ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 อยู่ตามปากปล่องภูเขาไฟด้วยหรือเปล่านะครับซึ่งนั่นน่ะ มันก็เกิดขึ้นมาจากว่าเวลาที่ภูเขาไฟมันเริ่มปะทุร้อนๆแล้วมันปล่อยลาวาก๊าซซัลเฟอร์หรือว่าไอน้ำอะไรออกมาอย่างหนาแน่นนะครับไอความหนาแน่นของอนุภาพต่างๆเหล่านั้นเนี่ยแหละมันก็จะไปเสียดสีกันครับแล้วพออนุภาพต่างๆเหล่านี้มันเสียดสีกันเยอะๆมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะมันก็เกิดเป็นประจุไฟฟ้าแลบแป๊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 บเป็นฟ้าแลบฟ้าผ่าอะไรกันบ้างใช่ไหม คือเอาจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีรายละเอียดเยอะมากกว่านี้นะถ้าใครอยากรู้เนี่ยก็ไปหาเอาเองแล้วกันเพราะว่าแอดเนี่ยพยายามจะอธิบายแบบง่ายๆให้พอเข้าใจฟังแล้วนอนหลับสบายก็พอนะครับผม แต่นั่นแหละครับด้วยความที่พื้นผิวของดาวพระศุกร์เนี่ยเขาได้มีภูเขาไฟเยอะแบบนี้ยังไงล่ะที่ก็ได้ปะทุอยู่เนืองๆด้วยนะก็เลยไม่แปลกเลยว่าทำไมบนดาวพระศุกร์นะครับถึงได้มีสายฟ้าเนี่ยกำเนิดแป๊บๆๆๆอยู่เนืองๆซึ่งนั่นน่ะพอมันมีทั้งน้ำและพอมันมีทั้งไฟฟ้าอยู่แบบนี้ใช่ไหมมันก็เลยเชื่อมโยงไปสู่ทฤษฎีของการ กำเนิดสิ่งมีชีวิตขึ้นมายังไงล่ะคือเขาเคยมีทฤษฎีนะครับว่าไอการซึ่งโลกของเราได้มีสิ่งมีชีวิตกำเนิดขึ้นมาในทุกวันนี้ได้เนี่ยมันก็เกิดจากความบังเอิญครั้งหนึ่งในตอนที่โลกเราเนี่ยกำลังกำเนิดอยู่แล้วมีน้ำเยอะมีไฟฟ้าแลบๆแป๊บๆอะไรแบบนี้แหละแล้วอยู่ๆนะครับไอ้ไฟฟ้าเนี่ยมันก็ไปผ่าเอาน้ำเปรี้ยงจนมันทำให้โมเลกุลของน้ำนะครับอยู่ๆก็ได้กลับกลายเป็นสิ่งอะไรที่ลุกๆดิกๆได้หรือว่าสิ่งมีชีวิตขึ้นมาเนี่ยแหละครับ ที่ถ้าไอ้ทฤษฎีนี้มันเป็นจริงนะ มันก็จะหมายความว่าไอ้ปรากฏการเกิดสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะมาเกิดขึ้นได้กับดาวพระศุกร์เหมือนกันเพราะว่าบนดาวพระศุกร์เนี่ยมันก็มี2ปัจจัยนี้ใช่ไหมคือน้ำกับฟ้าผ่า และก็อาจจะเป็นไปได้ว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนดาวพระศุกร์เนี่ยนะมันก็อาจจะยังมีชีวิตอยู่ในทุกวันนี้ด้วยนะครับผมซึ่งมาพูดมาแบบนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะงงแล้วว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไงก็คือบอกตรงๆนะว่าตอนแรกที่แอดได้ไปได้ยินทฤษฎีนี้มาเนี่ยแอดก็งงเหมือนกันนะครับเพราะแบบบนดาวพระศุกร์เนี่ย มันก็ทั้งร้อนแล้วก็มีสภาพแบบภูเขาไฟที่อากาศแล้วก็น้ำอะไรที่อยู่ในนั้นเนี่ยก็เป็นกรดอีกใช่ไหมครับแล้วมันจะมีสิ่งมีชีวิตเนี่ยได้เติบโตขึ้นมายังไงล่ะแต่ทว่าพอเราไปเจอกับการทดลองนี้มานะเราก็ถึงกับบางอ้อเลยครับผมก็คือ อันนี้เนี่ยมันจะมีนักวิทยาศาสตร์สัญชาติอเมริกันคนหนึ่งนะครับเขาได้ไปค้นพบมาว่า ตามภูเขาไฟหรือว่าบ่อน้ำพุร้อนอะไรต่างๆในสหรัฐเนี่ย ที่มันทั้งร้อนแล้วก็มีสภาพความเป็นกรดอยู่นะครับในนั้นเนี่ยมันก็ดันมีสิ่งมีชีวิตที่สามารถทนทานสภาพอากาศเหล่านี้แล้วก็อยู่มาได้อย่างยาวนานนะครับซึ่งสิ่งที่ว่านี่ก็คือ สาหร่ายสีแดงที่มันดันมีสีเขียวนั่นเองนะครับผมซึ่งไอการค้นพบครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นการเปลี่ยนความเข้าใจของมนุษย์โลกเราที่มีมาแต่ช้านานเลยว่า มันจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอะไรที่สามารถกำเนิดขึ้นมาได้ในสภาพความร้อนๆแล้วก็สภาพความเป็นกรดนะครับผมแต่เท่านั้นมันยังไม่พอครับเพราะว่าในเวลาต่อมาหลังจากที่เขาได้เจอสิ่งมีชีวิตประเภทสาหร่ายนี่แหละใช่ไหมมันก็มีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็ได้คิดไปไกลว่า มันจำเป็นหรือเปล่าที่สาหร่ายเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องเติบโตอยู่แค่ในน้ำเท่านั้นคือจะเป็นไปได้ไหมว่ามันจะสามารถเติบโตอะไรในอากาศได้คือถ้าหากเราหยิบเอาสาหร่ายเนี่ยไปปล่อยอยู่ในอากาศและให้มันล่องลอยในความชื้นเนี่ยพวกสาหร่ายเหล่านี้มันจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ไหมนะครับนั่นแหละเขาก็เลยมีการไปเก็บเอาไอ้อนุภาคอะไรของสาหร่ายเหล่านี้ มาห้อยต่องแต่งกันอยู่ในอากาศหรือมันจะมีแบบการสร้างบอลลูนนะครับเพื่อจะส่งไอ้อนุภาคสาหร่ายเนี่ยให้มันลอยขึ้นไปใช้ชีวิตบนฟ้าอากาศเลยนะครับแล้วปรากฏว่ามันดันใช้ได้จริงฮะแล้วก็ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบธรรมดาด้วยนะคือมันใช้ขนาดที่ว่าสาหร่ายเหล่านั้นเนี่ยก็มีการขยายพันธุ์อะไรได้เองบนอากาศด้วย นั่นแหละครับมันก็เลยทำให้มีทฤษฎีที่ว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าถ้าหากบนดาวพระศุกร์เนี่ยมันมีสิ่งมีชีวิตอะไรที่ลักษณะคล้ายๆกับไอสาหร่ายเหล่านี้ได้กำเนิดขึ้นมาอยู่บนดาวศุกร์นะครับมันก็อาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่บนพื้นผิวที่ร้อนระอุของดาวศุกร์หรอก แต่ก็อาจจะเป็นการกระจายตัวแล้วก็ไปใช้วิธีการอาศัยชั้นบรรยากาศอะไรเหล่านี้ในการดำรงชีพแทนนะครับคือถ้าหากทฤษฎีนี้มันเป็นจริงนั่นนะมันจะเป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งมากเลยนะครับ แต่ทว่าทีนี้เรามาเข้าสู่เรื่องราวอันน่ากลัวของเรากันดีกว่า นั่นก็คือสิ่งที่เขาบอกว่าดาวพระศุกร์นั้นนะครับมันอาจจะเป็นภาพในอนาคตของโลกเราก็ได้ที่สักวันหนึ่งเนี่ยโลกของเราก็จะแห้งแล้งไร้น้ำหรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อาจจะมีสภาพภูเขาไฟที่แบบปะทุขึ้นมาตูมตามอยู่ตลอดเวลาเหมือนดาวศุกร์ก็ได้นะซึ่งไอสิ่งเหล่านี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาก็ได้ตีความจากการที่อยู่ๆน้ำบนดาวพระศุกร์นะครับ มันก็ได้เหือดแห้งหายไปอย่างรวดเร็วเลย ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้ไปหาสาเหตุมาว่าทำไมอยู่ๆมันถึงเป็นเช่นนี้นะแล้วก็ปรากฏว่ามันได้เกิดมาจากหลากหลายปัจจัยที่มาผสมปนเปกันมากยกตัวอย่างก็อย่างเช่น 1. การที่ดาวพระศุกร์เนี่ยได้อยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากเกินไปนะครับซึ่ง ก็จะเป็นที่เข้าใจได้ง่ายๆใช่ไหมว่ามันก็ต้องร้อนกว่าแล้วพอความร้อนจากแสงอาทิตย์มันแผดเผาขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้สภาพน้ำของดาวศุกร์นะครับได้ระเหยขึ้นมาเป็นไอซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในสภาพที่บอบบางมากของน้ำนะครับผมนั่นแหละแล้วพอไอน้ำที่บอบบางแบบนี้มันโดนแสงอาทิตย์ที่แรงจ้าอีกแสงอาทิตย์เนี่ยมันก็จะไปทำลายอนุภาค H2O หรือว่าไอไฮโดรเจนกับออกซิเจนที่มันเกาะกันอยู่เนี่ยให้ได้แตกตัวกันออกนะครับและทีนี้พอมันแตกตัวเสร็จมันเป็นยังไงล่ะไอไฮโดรเจนที่มันได้มีลักษณะเบากว่าเนี่ยมันก็หลุดระเหยออกไปนอกอวกาศนั่นเองนะครับผมแล้วพอกระบวนการนี้มันได้เกิดขึ้นซ้ำๆซ้ำๆกันอยู่เรื่อยๆเนี่ยนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้น้ำบนดาวศุกร์เนี่ยแทบจะไม่มีกันเลยทีเดียวบวกกับปัจจัยที่2ครับก็คือเรื่องราวการหมุนตัวช้าของดาวพระศุกร์นี่เองจนกระทั่งทำให้สนามแม่เหล็กที่มีอยู่ในตัวดาวพระศุกร์นะครับมันได้อ่อนและสุดท้ายเนี่ยก็โดนลมสุริยะจากพระอาทิตย์เนี่ยแหละเข้ามาซัดอีกป้าบทำให้น้ำได้ระเหยออกไปอีกหนึ่งดอกก็คืออันนี้เนี่ยมันเหมือนจะมีทฤษฎีนะว่าไอสาเหตุที่โลกของเรานะครับได้มีสนามแม่เหล็กอยู่แรงจนกระทั่งต่อต้านลมสุริยะอะไรที่พัดมาได้จากพระอาทิตย์เนี่ย มันก็เกิดขึ้นมาจากการที่โลกของเรานะครับได้มีจังหวะหมุนที่ลงตัวคือหมุนจนสามารถสร้างแรงแม่เหล็กอะไรขึ้นมาได้ว่างั้นเถอะแต่อย่างที่บอกไปในตอนต้นใช่ไหมครับว่าดาวพระศุกร์เนี่ยมันจะเป็นดาวที่หมุนช้ามากเลยนะครับนั่นแหละครับมันก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์เขาคิดว่ามันเป็นสาเหตุที่ทำให้แรงสนามแม่เหล็กของดาวพระศุกร์เนี่ยมันอ่อนจนกระทั่งลมสุริยะเนี่ยก็มาลามเลียนน้ำออกจากดาวศุกร์ก็ได้ระเหยออกไปแทบเกลี้ยงกันเลยทีเดียวแต่เท่านั้นมันยังไม่พอนะครับผมเพราะว่าความซวยซ้ำซ้อนของดาวศุกร์ก็คือ มันดันเป็นดาวที่มีคาร์บอนน่ะอยู่ข้างในเยอะมากนะครับผมแล้วก็อย่างที่เรารู้ๆกันใช่ไหมว่าพอมันมีคาร์บอนเยอะเนี่ยมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์เรือนกระจกหรือว่าปรากฏการณ์ในการเก็บพลังงานความร้อนของดวงอาทิตย์นะครับไม่ให้มันได้กระจายออกไปข้างนอกคือหมักอยู่ข้างในแล้วก็อบจนกระทั่งตัวดาวเนี่ยกลายเป็นเตาอบกันเลยทีเดียวนั่นแหละครับมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ดาวศุกร์เนี่ยมันมีความร้อนอย่างมากกว่าดาวพุธนะครับผม แล้วพอความร้อนเหล่านี้มันมีมากขึ้นมากขึ้นอีกเนี่ยมันก็ยิ่งไปทำให้ไอ้น้ำซึ่งอยู่ข้างในเนี่ยได้ระเหยออกไปจนแทบจะไม่เหลือเลยนะครับคือปัจจุบันเนี่ยก็ว่ากันว่าดาวศุกร์ไม่ใช่ว่าจะไม่มีน้ำอยู่นะคือมันยังมีในชั้นบรรยากาศอยู่บ้างแต่มันจะมีอยู่น้อยในขณะที่ว่าถ้าเรานำเอาน้ำทั้งหมดบนดาวศุกร์มาเปลี่ยนให้เป็นน้ำที่แบบไปเคลือบผิวดาวศุกร์นะครับมันก็จะเคลือบได้เพียงแค่1นิ้วหรือประมาณ2เซนติเมตรกว่าๆเท่านั้นเองนะครับผมเราก็ลองเอาไปคิดดูแล้วกันว่าน้ำบนดาวนั้นเนี่ยมันมีอยู่น้อยขนาดไหนนะครับผมซึ่งทีนี้หลายๆคนก็คงจะสงสัยกันแล้วว่าอ้าวก็โอเคล่ะเข้าใจว่าดาวมันร้อนนะมันได้ระเหยออกไปแล้วมันเกี่ยวยังไงกับอนาคตของโลกของพวกเราล่ะก็คือต้องบอกอย่างนี้ครับคือด้วยความที่ว่า1ดวงจันทร์ของโลกเนี่ยอย่างที่เรารู้ๆกันใช่ไหมครับว่ามันจะถอยห่างออกไปจากโลกในทุกๆปีซึ่งเขาว่ากันว่าไอการที่ดวงจันทร์เนี่ยมันได้ถอยห่างออกไปจากโลกนะครับมันก็จะทำให้โลกของเราอะได้หมุนช้าลงด้วยเนื่องจากมันจะเกิดการปฏิกิริยาในการทำแรงดึงดูดอะไรระหว่างดวงจันทร์กับโลกเนี่ยน้อยลงนะครับผมแล้วทีนี้ถ้าไอทฤษฎีที่ว่าดวงดาวอะไรเวลามันหมุนช้าลงแล้วสนามแม่เหล็กของดวงดาวนั้นเนี่ยมันจะอ่อนลงด้วยนะครับ มันก็จะทำให้โลกของเราเนี่ยแหละมีเกราะป้องกันลมสุริยะได้น้อยลงนะครับผมจนน้ำของโลกเนี่ยก็เริ่มระเหิดระเหยออกไปเหมือนกับดาวศุกร์ละแต่นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับคือสมมุติละกันว่าสมมติว่าพระจันทร์เนี่ยยังไม่ได้เคลื่อนที่ห่างอะไรออกไปจากโลกเลยและโลกของเราเนี่ยก็ยังได้หมุนเท่าเดิมมีสนามแม่เหล็กอะไรอยู่เท่าเดิมเขาก็ว่ากันว่าโลกของเราก็อาจจะยังไม่ปลอดภัยต่อความพินาศอยู่ดีนะครับ เนื่องจากว่าดวงอาทิตย์เนี่ยถ้าหากใครยังไม่รู้นะมันจะไม่ได้แบบอยู่นิ่งๆอยู่ตลอดเวลานะแต่ในทุกๆปีทุกๆปีเนี่ยดวงอาทิตย์ก็จะมีการเติบโตขึ้นอย่างเล็กน้อยเล็กน้อยจนกระทั่งที่สุดวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ว่ากันว่าดวงอาทิตย์มันจะขยายใหญ่มาแบบชิดกับโลกมากเลยซึ่งนั่นแหละถ้าดวงอาทิตย์มันได้ใกล้โลกขนาดนั้นนะครับไอ้ความร้อนของดวงอาทิตย์เนี่ยมันก็คงจะมาแผดเผาน้ำจากโลกเหมือนกับที่มันได้แผดเผาบนดาวศุกร์ไปนี่แหละคือถึงแม้ว่าถ้าหากในยุคนั้นมนุษย์เราอาจจะวิวัฒนาการให้ทนกับความร้อนได้แล้วมนุษย์เรานะครับก็อาจจะม่องไปกับการที่ไม่มีน้ำกินแทนนะ หากแต่ว่าไอ้เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเพื่อนๆก็ยังไม่ต้องกังวลใจไปนะเพราะว่ากันว่ากว่าที่มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็ต้องกินเวลากว่าอีกหลายพันล้านปีกันเลยทีเดียวล่ะครับซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยมันอาจจะมีอะไรอย่างอื่นมาทำให้มนุษย์เราอะสูญพันธุ์ไปก่อนแล้วก็ได้เพราะเอาจริงๆไอ้การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ของโลกเราเนี่ยนะมันก็ไม่ได้เคยเกิดขึ้นแค่ในยุคไดโนเสาร์อย่างเดียวนะแต่ว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้วถึง5ครั้งกันเลยนะครับที่ถ้าหากใครอยากฟังเรื่องเหล่านั้นว่าโลกเรามันได้สูญพันธุ์ก่อนหน้านั้นเป็นยังไงแล้วสภาพของโลกมันจะวิบัติขนาดไหนนะครับลิงก์ที่ให้ฟังเนี่ยก็อยู่ด้านล่างข้างใต้คำบรรยายเลยเด้อ หรือถ้าใครที่มี fan art นะครับ ก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผม แล้ววันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย